อันนี้คือปลาร้านะจ้ะ
จ้ะ อันนี้ปลาร้า ปลาร้า ปื๊ด ใส่โอ่ง ตาแซ่บคักแท้ ตาแซ่บคัก เปีย เพิ่นเป็นสูตรของเพิ่นเลยเนาะ
ต้มเองจ้ะปลาร้าต้มเอง
ค่ะ ค่ะ
ถูกแล้ว
ค่ะ
ปลอดภัยไร้กังวล
ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ค่ะ อันนี้ต้องใส่อันน้ำอันบักขามบ่คุณพี่แก้มแดงจ๋า
ใส่นิดนึงค่ะ
ค่ะ
น้ำต้มอุ่นจ้ะ บ่มีบักขามดอก น้ำอุ่น น้ำร้อน
ค่ะ
ต้มอุ่นๆ บ่ได้ใส่บักขาม ใส่เป็นหลักคือบักนาวจ้ะ บ่เคยใส่บักขาม น้ำมาต้มอุ่นจ้ะ
น้ำ
ต้มแล้ว
โอ้
ให้มันมี ให้มันหล่อเลี้ยงเฮาแบบว่าตำง่ายๆ
อ๋อ
มันบ่ได้ใช่ว่าจะใส่ให้มันเปรี้ยวเด้
อ๋อ
ให้มันหล่อเลี้ยงแบบว่าเฮาสิได้ตำง่ายๆ
อ๋อ จ้ะ อ๋อ บ่แม่นน้ำบักขามเด้อพ่อแม่พี่น้อง บางคนเขาขี้เหนียวเนาะ คุณพี่แก้มแดง
นี่ใส่บักนาวสดเลยจ้ะ
เออ เขาก็ว่า
ใส่บักนาวสด
บักนาวสด จ้ะ เขาก็ว่าอัน
ไม่
บักนาวมันแพง
แพงก็ตามจ้ะ อยู่นี่บ่เคยใส่ บ่เอาเลยจ้ะ
เออ เขาเจ้าก็เลยอันใส่อันว่าน้ำบักขามแทน ใส่นั่นเข้าไป
อยู่นี่ของพี่นี่มันสิเป็นด้านเอาน้ำต้มแล้วค่ะ มันเย็นแล้วก็มาเทใส่นี่
อ๋อ
คือว่า
น้ำต้มสุก
ค่ะ แล้วพอมันเย็นแล้วเรามาใส่กระปุกนี่
ค่ะ
เพราะกันมันสิเจ็บท้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จะท้องเสีย
ค่ะ นี่
อันนี้ซั่ว ซั่วปลา
ซั่วปลา ซั่วปลา
จ้ะ เดี๋ยวขอเอาหอยก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นพวกหอยแช่
เป็นพวกหอย
ของทะเลจ้ะ
อ๋อ
ต้องแช่ถังน้ำแข็ง
ค่ะ หลักอนามัยเนาะ
จ้ะ ใส่แช่ไว้จ้ะ
ค่ะ
ใส่ มันจะ
แม่น แม่น
มันจะเน่า
คุณพี่ แม่น ถูกต้อง ถูกต้อง นี่เพิ่นก็เอาหอยใส่บาดหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ หอยใส่ทีหลัง ค่ะ
แล้วหน่อไม้
ใส่หน่อไม้
จ้ะ
ค่ะ ผู้ลางคนน่ะตั้งยายเอาไว้
ไม่จ้ะ มันจะเก็บไม่ได้แล้วมันของมันจะเสีย
ค่ะ
ต้องอัดน้ำแข็งไว้ เดี๋ยวก็เทน้ำแข็งลงอีกแล้วมันละลายแล้ว
เออ เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ อุ้ย ตากิน ค่ะ ตากินคักตากินแน่ โอ้
ถ้ามาตะเว็นสิมันก็ได้ถ่ายในนี่อยู่ เพราะว่าเฮาบ่ แม่น มันบ่รีบ บ่ร้อน
ค่ะ
แต่คันมาตอนแลงมันสิยุ่ง ลูกค้าหลาย
แม่น แม่น เฮ็ดบ่ได้เนาะคุณพี่ จ้า หนูก็เข้าใจ
สิสัมภาษณ์กันก็ยาก เพราะว่า ค่ะ ต้องเร่งเฮา
ค่ะ
เร่งมาให้เรียบร้อย
ค่ะ
ทุกอย่าง อันนี้ตำซั่ว
นี่ตำซั่วเนาะ ของคุณพี่แก้มแดง ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ลองเอาไปให้นะคะจ้ะ